ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตนะให้เราได้เรียนรู้อัลกุรอานเพื่อเป็นทางนำชีวิตของเราเพื่อนำโองการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมาใช้ในการดำเนินชีวิตและให้เราได้อยู่ในแนวทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องฮะอัลเลาะห์ตะอาลาได้ส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นนบีท่านสุดท้าย และไม่มีนบีหลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นหลังจากที่ท่านนบีได้ เสียชีวิตลงไปเนี่ยเราเหลือบทบัญญัติที่ท่านนบีได้บอกตะรักตุฟีกุมอัมรัย มาอินตะมัสซักตุมบิฮิลันตะดุลลู ฉันได้ทิ้งไว้สองสิ่งนะว่าถ้าหากว่าพวกเจ้าได้ยึดมั่นในสองสิ่งนี้เนี่ย พวกเจ้าทั้งหลายจะไม่หลงทางก็คือกิตาบุลลอฮ์ วะซุนนะตีคืออัลกุรอานแล้วก็สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้เรามีอัลกุรอานเรามาเรียนรู้อัลกุรอานกันแล้วเราก็เรียนรู้หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตบนความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ และแน่นอนการที่เราจะเรียนรู้อัลกุรอานนั้นเราก็ต้องหาบรรดาผู้รู้บรรดาอุลามะที่จะมาอธิบายมา ตีความให้เรา ได้ฟังแล้วอัลกุรอานนะพี่น้องการตัฟซีรกุรอานการอธิบายกุรอานนั้นมีอยู่สองรูปแบบก็คือ1อัตตัฟซีรบิลมะซูร คือการตัฟซีรด้วยกับหลักฐานและ2ตัฟซีรบิรเราะห์คือตัฟซีรด้วยกับการใช้ความเข้าใจตัฟซีรบิลมะซูรตัฟซีรด้วยกับหลักฐานนั้นคือการที่เราจะเห็นในหนังสือตัฟซีรกุรอานของบรรดาอุลามะเนี่ยได้เขียน อายะห์กุรอาน มีอัลกุรอานแล้วเขาก็จะเขียนหลักฐานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้ มีตัวบทที่พูดถึงอายะนี้ว่าบรรดาอุลามะบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องเวลาที่เราบอกบรรดาอุลามะเนี่ยเริ่มต้นจากบรรดาซอฮาบะห์ซอฮาบะห์คือ บรรดาอุลามะคนแรกของเรา นะหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นเขาได้เอาความรู้จากท่านนบีเนี่ยเอาความเข้าใจจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเอามาบอกต่อแล้วเราจะพบว่าในหนังสือตัฟซีรเนี่ยตัฟซีรบิลมะซูรเนี่ยมีตัฟซีรของบรรดาซอฮาบะห์มากกว่าคำอธิบายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอะไรนะพี่น้องเพราะบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเรียนรู้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอนที่ท่านนบีมีชีวิตอยู่แต่พอเวลาที่ท่านนบีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์มีความจำเป็นที่ต้องอธิบายอัลกุรอานให้กับ บรรดาตาบีอีนบรรดาตาบีอีนเลยทำการขอความเข้าใจจากบรรดาซอฮาบะห์และทำการบันทึกเขาก็เลยบันทึกว่าในอายะนี้ อิบนุอับบาสได้กล่าวไว้อย่างนี้ท่าน อิบนุมัสอูดได้กล่าวไว้อย่างนี้ท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัรได้กล่าวไว้อย่างนี้แล้วเราก็จะได้พบว่า ในการตัฟซีรมะซูรเนี่ยมีการอธิบายของบรรดาซอฮาบะห์ให้กับอายะห์เพราะฉะนั้นพี่น้องในการที่เราจะเข้าใจตัวบทหลักฐานได้เนี่ยคือการเข้าใจบนความเข้าใจของบรรดาอุลามะไม่ใช่เราสามารถอ่าน หลักฐานอ่านอัลกุรอานแล้วเราจะทำความเข้าใจได้เลยเพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางการเรียนรู้ที่บรรดาอุลามะทั้งในยุค ซอฮาบะห์ แล้วก็ยุคของชาวซะลัฟ จนกระทั่งมายุคปัจจุบันเนี่ยบรรดาอุลามะใช้เป็นแนวทาง ในการเรียนรู้ก็คืออะไรฮะการเข้าใจกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บนความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ความเข้าใจของบรรดาอุลามะพี่น้องฮะเราเป็นที่รู้กันนะว่าในบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยก็มีอุลามะ มีผู้ที่มีความรู้มีคนที่รู้มากกว่าคนนั้นมากกว่าคนนี้เพราะอะไรฮะเราจะเห็นได้ในเหตุการณ์ของที่ท่านอุมัรบินคอตตอบเนี่ยในตอนที่ท่านเป็นคอลีฟะห์เนี่ยท่านจะให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเวลามีเรื่องมีราวอะไรเนี่ยอุมัรจะดึงบรรดาซอฮาบะห์เข้ามา ดึงบรรดาซอฮาบะห์ที่อะไรฮะเป็นคนที่ เก่ง เป็นที่รู้กันว่าเขาเก่งเขามีความชำนาญในเรื่องของความรู้และบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้ร่วมสงครามบัดรพี่น้องดูนะว่าอุมัรเนี่ยได้รวมซอฮาบะห์ไปเอาไว้2แบบคือ1ซอฮาบะห์ที่มีความประเสริฐเพื่อต้องการบารักัตจากคนพวกนี้ ก็คือคนที่ร่วมสงครามบัดรเพราะท่านนบีได้กล่าวว่าละอัลลอฮ์อิตลาอะลาอะฮลิบัดรฟะกอละอิอ์มะลูมาชิตุมฟะกัดวะญะบัตละกุมุลญันนะห์ พวกเจ้าทั้งหลายจง อะไรหวังว่าอัลลอฮ์ตาลาเนี่ยหวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ทรงมองมายังคนที่ร่วมสงครามบัดรและพระองค์ก็ได้บอกว่าพวกเจ้าจงทำในสิ่งที่พวกเจ้าประสงค์เถอะเพราะว่าสวรรค์นั้นเป็นของพวกเจ้าแล้ว เพราะอัลลอฮ์ตะอาลานั้นรู้ว่าบรรดาซอฮาบะห์ที่ร่วมสงครามบัดรเนี่ยเขาคือคนที่อะไรฮะยึดมั่นอยู่ในแนวทางของพระองค์เพราะฉะนั้นบรรดาอุลามะจึงบอกว่าถ้าเราดูมรอติบของบรรดาซอฮาบะห์ดูระดับของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเราก็จะพบได้ว่าบรรดาซอฮาบะห์ที่ร่วมสงครามบัดรเนี่ยอยู่ในชั้นแนวหน้า หลังจากที่อะไรฮะคือถ้าเราเรียนบรรดาซอฮาบะห์นะพี่น้องฮะเราจะได้พบว่าบรรดาอุลามะเนี่ยได้บอกบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวสวรรค์ทั้งหมดเลยด้วยกับอายะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าลายัสตวีมินกุมมันอันฟะกะมินกับลิลฟัตฮิวะกาตัลอุลาอิกะอะซมุดะรญะตันมินัลลซีนะอันฟะกูมินบะอดุวะกาตะลูและอัลลอฮฺได้จบท้ายอายะว่าวะกุลลวะอะดัลลอฮุลฮุสนาและทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้สัญญาว่าเขาจะ ได้สวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นบรรดาอุลามะเอาจากอายะนี้แล้วก็บอกว่าบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดไปสวงสวรรค์แล้วก็เรียงลำดับความประเสริฐ ของบรรดาซอฮาบะห์นะว่ามีบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้ร่วม ซุลฮุลฮุดัยบียะห์ ก็คือคนที่มีความประเสริฐเหนือขึ้นมาเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลายมัสซุนนารมันบายะตะฮตัชชะญะเราะห์ คนที่ให้สัตยาบันใต้ต้นไม้นี้เนี่ยนะก็คือ ต้นไม้ฮุดัยบียะห์เนี่ยนะ นรกจะไม่มีทางที่จะ มาสัมผัสเขาได้ นะก็คือเป็นความประเสริฐที่อะไรฮะมีจุดเด่นขึ้นมาอีกแล้วก็ เหนือจาก ซุลฮุดัยบียะห์คนที่ร่วมสงครามฮุดัยบียะห์ก็คือคนที่ร่วมสงครามบาดัร ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าท่านนบีได้บอกว่าลาละลออิตลาอะลาอะฮลิบัดรฟะกาละอิอ์มะลูมาชิตุมฟะกัดวะญับัตละกุมุลญันนะห์ หรือว่าอีกริวายะห์นึงว่าฟะกัดฆอฟัรตุละกุม และหลังจากคนที่ได้ร่วมสงครามบาดัรเนี่ยก็คือบรรดา ซอฮาบะห์ที่ได้ รับได้ท่านนบีได้เรียกชื่อว่าเขาเป็นชาวสวรรค์ นะอย่างเช่นครอบครัวอัมมาร์ยาซิรสุมัยยะห์ท่านนบีบอกกับครอบครัวนี้ว่า ซอบรันอาลยาซิรฟะอินนะมะวอิดะกุมุลญันนะห์อดทนเถอะครอบครัวของยาซิรเพราะว่าบั้นปลายพวกเจ้าเนี่ยคือสวรรค์อย่างบิลาลท่านนบีได้บอกว่าท่านนบีได้ยินเสียงเดินของบิลาลเนี่ยอยู่ บนสวรรค์ ได้ก็อามันที่บิลาลได้ปฏิบัติอย่าง ท่านหญิงคอดีญะห์ท่านหญิงอาอิชะห์ได้มีตัวบทว่าเป็นชาวสวรรค์ท่านฮัสซันฮุเซนมีตัวบทว่าเป็นชาวสวรรค์แล้วก็เหนือจาก คนเหล่านี้ก็คือใครฮะคือ10คนที่ <coughs> ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวชื่อพวกเขาว่าเป็นชาวสวรรค์ก็คืออัชรันบัชรูนบินญันนะห์นะ10คนที่เป็นชาวสวรรค์บางทีเราเข้าใจว่าซอฮาบะห์ที่เป็นชาวสวรรค์มีแค่10คนไม่ใช่นะพี่น้องในคำว่าอัชรันบัชรูนบินญันนะห์เนี่ยหรือว่า10คนที่ได้เป็นชาวสวรรค์เนี่ยที่เขาได้ชื่อว่า10คนเนี่ยเพราะอะไรฮะเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวชื่อคนเหล่านี้เนี่ยอยู่ในหะดีษบทเดียว บรรดาอุลามะก็เลยตั้งชื่อตั้งฉายาให้กับคนเหล่านี้หรือว่าตั้งความโดดเด่นให้คนเหล่านี้ว่าอัชรันบัชรูนบินญันนะห์พวกเขาทั้งหลายก็คือ10คนที่ได้รับการแจ้งข่าวดีว่าจะเป็นชาวสวรรค์มีใครฮะมีอบูบักรมีอุมัรอุสมานอาลี ตัลฮะบินอุบัยดิลละห์อัซซุบัยรบินอาวามอบูอุบัยดะห์อามิรบินญัรเราะห์อับดุลเราะห์มานบินเอาฟซะบินบีวักกอสซะอีด บินเซดและก็อบูอุบัยดะห์อามิรบินญัรเราะห์ คนทั้ง10คนเหล่านี้เนี่ยคือคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษเลยนะว่าอบูบักรฟินญันนะห์อุมัรฟินญันนะห์อุสมานฟินญันนะห์อาลีฟินญันนะห์ตัลฮะฟินญันนะห์ซุบัยรบินอาวามฟินญันนะห์อบูอุบัยดะห์อามิรบินญัรเราะห์ฟินญันนะห์อับดุลเราะห์มานบินเอาฟฟินญันนะห์ซะบินบีวักกอสฟินญันนะห์ซะอีดบินเซดฟินญันนะห์ นะและบรรดาซอฮาบะห์จึงเอาพวกเขาเนี่ยอยู่ในแนวหน้าในความประเสริฐแล้วก็ใน10คนนี้เนี่ยก็มี4คนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ให้ชื่อว่าเป็นคุลฟาอัรรอชิดีนที่ท่านนบีได้บอกว่าอะลัยกุมบิสุนนะตีวะสุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนจงยึดมั่นสุนนะห์ของฉันและก็สุนนะห์ของบรรดาคุลฟาอัรรอชิดีนก็คือทั้ง4คนท่านอบูบักรท่านอุมัรท่านอุสมานท่านอาลีและบรรดาซอฮาบะห์ก็บรรดาอุลามะก็ได้มีการตัรตีบให้ความสำคัญหรือว่าให้ความประเสริฐของบรรดาคุลฟาทั้ง4เนี่ยตามตำแหน่งตามเรียงลำดับของ บรรดาคุลฟาอบูบักรคือคนที่ประเสริฐที่สุดรองมาก็ท่านอุมัรรองมาก็ท่านอุสมานรองมาก็ท่านอาลีบินอบีตอลิบในสมัยซอฮาบะห์เนี่ยนะมีการเลือกกันว่าระหว่างแค่เพียงระหว่างท่านอุสมานกับอาลีนะแล้วก็จบที่ท่านอุสมานนั้นคนที่ประเสริฐกว่าท่านอาลีบินอบีตอลิบ เพราะฉะนั้นนี่คือบรรดาซอฮาบะห์และท่านอุมัรบินคอตตอบเนี่ยได้เรียกบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้ร่วมสงครามบาดัรเนี่ยมาร่วมองค์ประชุมแล้วก็เรียกอับดุลลอฮ์บินอับบาสเข้ามาด้วยบรรดาซอฮาบะห์ท่านอื่นจึงบอกว่าทำไมเรียกอับดุลลอฮ์บินอับบาสเข้ามาทั้งที่เขาเนี่ยเป็นเด็กเล็กอยู่นะเป็นเด็กที่อายุประมาณ10กว่านะน่าจะประมาณ15นะแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ท่านอื่นได้บอกว่าเราก็มีลูกของเราที่อายุ เท่าๆกับอิบนุอับบาสที่ไม่ได้เข้ามาท่านอุมัรบินคอตตอบก็เลยทำการสอบบรรดาซอฮาบะห์ให้รู้ถึงความรู้ของอิบนุอับบาสพี่น้องอันนี้คือความสำคัญของผู้รู้แม้กระทั่งในยุคของบรรดาซอฮาบะห์เองเนี่ยได้มีการเปรียบเทียบกันได้มีการเปรียบเทียบกันแล้วก็ได้มีการคัดเลือกคนที่เป็นผู้รู้ อุมัรอยากจะให้บรรดาซอฮาบะห์รุ่นอาวุโสเนี่ยได้เห็นได้รู้ถึงความเก่งของอิบนุอับบาสซึ่งเขาเป็นคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาให้ว่าอัลลอฮุมะฟักกิฮุฟิดดีนวะอัลลิมฮุตตะวีลโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงให้อิบนุอับบาสเนี่ยได้เข้าใจศาสนาแล้วก็ทรงขอพระองค์ทรงสอนให้เขาได้รู้เรื่องอัตตะวีลตะวีลคือตัฟซีร ขอให้เขาได้มีความเก่งมีความรู้ในเรื่องของวิชาตัฟซีรอิบนุอับบาสจึงมีความโดดเด่นในเรื่องของวิชาตัฟซีรอุมัรต้องการจะสอบให้บรรดาซอฮาบะห์รู้ว่าอิบนุอับบาสเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้นะจึงถามบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกเจ้าทั้งหลายมีความเห็นยังไงกับเรื่องซูเราะห์ของซูเราะห์ อันนัศรอิซาจาอะนัศรุลลอฮิวัลฟัต เมื่อ ชัยชนะของอัลลอฮฺตะอาลาได้มาและการพิชิตได้มาถึง วะรออัยตันนาสยัดคุลูนฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจาและพวกเจ้าก็และเจ้าก็ได้เห็นมนุษย์เนี่ยเข้าสู่ศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาอย่างเป็นแล้วเป็นกลุ่มๆเลย ก็คือหลังจากปีที่พิชิตนครมักกะแล้วเนี่ยคนเข้ารับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นกลุ่มซูเราะห์นี่เนี่ยเป็นซูเราะห์สุดท้ายที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมาเต็มๆซูเราะห์นะ ฟะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะวัสตัฆฟิรอินนะฮูกานะตะวาบะดังนั้น จงทำการสดุดี นะสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขออภัยโทษอินนะฮูกานะตะวาบะแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ตะวาบะผู้ที่ทรงอภัยยิ่งอุมัรได้ถามบรรดาซอฮาบะห์ว่าอายะนี้เนี่ยมีความหมายแบบนี้เนี่ยพวกเจ้ามีความเห็นว่าอย่างไร พวกเจ้าเข้าใจว่าอย่างไรซอฮาบะห์บางคนก็นั่งนิ่งบางคนก็บอกกับท่านอุมัรว่าอายะนี้ให้เราดีใจ ว่า อะไรฮะชัยชนะได้มาแล้วแล้วผู้คนเข้าศาสนาเราต้องดีใจแล้วเราก็สรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เห็นจะมีอะไรมากมาย นะไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนที่ให้เราเข้าใจได้ยาก แล้วท่านอุมัรก็หันมาหาอิบนุอับบาสถามอิบนุอับบาสว่า แล้วเจ้าเข้าใจว่าอย่างไร ในอายะนี้เนี่ยอิบนุอับบาสก็บอกว่าในอายะนี้เนี่ยบ่งบอกถึงอาญัลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายความว่าบ่งบอกถึงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังจะเสียชีวิตแล้ว บรรดาซอฮาบะห์ท่านอื่นก็ได้งง ทำไมอิบนุอับบาสได้มีความรู้เข้าใจแบบนั้นท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบก็เลยบอกว่าการเข้าใจแบบนี้แหละคือที่ฉันเข้าใจ เป้าหมายของซูเราะห์นี้แหละคือ บอกถึงการจากไปของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าพอเวลาที่ชัยชนะได้มาถึงผู้คนเข้ารับอิสลามแล้ว แล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าให้ทำการสรรเสริญทำการขออภัยโทษทำการ ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสรรเสริญอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่างานของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกำลังจะหมดแล้ว อาญัลการจะเสียชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วและบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้ยอมรับในการมีความรู้ของท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของบรรดาผู้รู้นะแม้กระทั่งว่าในยุคของบรรดาซอฮาบะห์เพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้การให้เกียรติบรรดาผู้รู้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากการที่เราอยากจะรู้ว่าใครคือผู้รู้ไม่ยากเลย นะว่าเราดูว่าคนคนนั้นเนี่ยท่องจำกุรอานได้มากน้อยแค่ไหนมีความเข้าใจอัลกุรอานแค่ไหนแล้วก็ท่องจำหะดีษได้แค่ไหนมีความเข้าใจหะดีษได้แค่ไหนแล้วมีการอิสติมบาตหลักฐานมีการวินิจฉัยวิเคราะห์จากหลักฐานต่างๆของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้แค่ไหน นะแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเขาคือคนที่เอาใจใส่ซึ่งบรรดาอุลามะในยุคก่อนเนี่ยการเรียนรู้ของเขาเนี่ยนะพี่น้องก่อนที่จะมาเรียนรู้หะดีษ เขาเรียนรู้อัลกุรอานก่อนท่องจำกุรอานก่อนแล้วก็เรียนรู้กุรอานแล้วก็มาเรียนรู้หะดีษแล้วก็เรียนรู้สายรายงานต่างๆแล้วค่อยมาเรียนรู้อะไรฮะเรียนรู้ฟิกเรียนรู้ความเข้าใจแล้วก็ค่อยเริ่มมาทำการฟัตวาเริ่มทำการตอบปัญหาต่างๆบรรดาอุลามะปัจจุบันนี้ก็เช่นกัน นะ ได้ทำการเรียนรู้ท่องจำอัลกุรอานนะเพราะอะไรพี่น้องเวลาที่เราได้ท่องจำอัลกุรอานแล้วเนี่ยและท่องจำหะดีษต่างๆหะดีษในซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิมนะหะดีษมุสนัดต่างๆท่องจำหะดีษแล้วเนี่ยเวลาที่เราอยากจะยกหลักฐานอยากจะอิสติมบาตก็คืออะไรฮะคือการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกมาเป็นฮุกกลมออกมาเป็นกฎเนี่ย เราจะได้มีอะไรที่อยู่ในหัวซึ่งต่างกับคนที่ ไม่ได้ท่องจำอัลกุรอานแล้วก็ไม่ค่อยได้ท่องจำหะดีษการวิเคราะห์มักจะมีการบกพร่อง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะเอาการฟัตวาการตัดสินของบรรดาอุลามะเนี่ยเราดูว่าใครคืออุลามะที่ รู้กิตาบุลลอฮ์แล้วก็รู้สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แนะนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยเอามาให้กับเรา <coughs> อายะห์ของเราในวันนี้นะพี่น้องอายะห์ที่69อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าวะมัยยุติอิลลาฮะวัรรอซูลฟะอุลาอิกะมะอัลลซีนะอันอะมัลลอฮุอะลัยฮิมมินันนบียีนวัสซิดดีกีนวัชชุฮะดาวัสศอลิฮีนวะฮะซุนะอุลาอิกะรอฟีกอซาลิกัลฟัฎลุมินัลลอฮ์วะกะฟาบิลลาฮิอะลีมาอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสได้ว่าใครก็ตามที่ได้เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลในอายะนี้นะพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาใช้คำว่าวัรรอซูลเชื่อฟังอัลลอฮ์แล้วก็และรอซูลไม่ได้ใช้คำว่าต่อมาก็รอซูล เพราะอะไรครับเพราะว่าชะรีอะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางบทบัญญัติมาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาวางมาให้รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้เราจะเห็นว่า ในครั้งหนึ่งที่ซอฮาบะห์ได้บอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามาชาอัลลอฮ์วะชิตะ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์และท่านนบีทรงประสงค์ท่านนบีได้ตำหนิบรรดาตำหนิซอฮาบะห์ท่านนี้แล้วบอกว่าอะญะอัลตะนีลิลลาฮินิดดันท่านจะทำให้ฉันเนี่ย ไปเป็นผู้ที่เทียบเคียงกับอัลลอฮฺตะอาลากันนั้นหรือ บัล มาชาอัลลอฮุวะฮดะแต่ว่าให้ ให้บอกว่านี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์แต่เพียงผู้เดียวหรือมาชาอัลลอฮ์ซุมมาชาฟุลานหรือว่าอีกหะดีษหนึ่งอีกตัวบทหนึ่งได้บอกว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์ต่อมาก็เป็นสิ่งที่คนคนนั้น ประสงค์แต่ในอายะนี้อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะมายุตอิลลาฮะวัรรอซูล และใครก็ตามที่ได้เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูล ปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลฟะอุลาอิกะมะอัลลซีนะอันอะมัลลอฮุอะลัยฮิมมินันนบียีน วัสซิดดีกีนวัชชุฮะดาอิวัสศอลิฮีนคนเหล่านี้แหละพวกเขาคือบรรดาผู้ที่อะไรฮะอันนะมัลลอฮุอะลัยฮิมคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เนียมะกับพวกเขา ที่เป็น อะไรฮะเป็นมาจากบรรดานบี วัสซิดดีกีนและมาจากบรรดาคนที่เป็นคนซิดดีกคนที่เชื่อมั่นคนที่ยึดมั่นคนที่สัตย์จริงซึ่งอบูบักรเนี่ย คือซิดดีกคนแรกวะชุฮะดะวัสซอลิฮีน ทีนี้คนที่เชื่อฟังอัลลอฮ์และเชื่อฟังรอซูลคนเหล่านี้เนี่ยจะได้อยู่กับบรรดาผู้ที่นี่คือความประเสริฐนะพี่น้องความประเสริฐของคนที่ยึดมั่น ในคำสั่งของอัลลอฮ์แล้วก็ยึดมั่นในคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ ฟะอุลาอิกะมะอัลลซีนะอันอะมัลลอฮุอะลัยฮิมคนเหล่านี้แหละพวกเขาทั้งหลายจะได้อยู่กับบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้ความโปรดปรานกับพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นบรรดานบี บรรดาคนซิดดีกบรรดานบีเนี่ยก็คือครอบคลุมถึงรอซูลด้วยเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่านบีกับรอซูลเนี่ยมีข้อแตกต่างกันที่บรรดาอุลามะได้ขัดแย้งกันในเรื่องของความหมายคำว่านบีและความหมายคำว่ารอซูลนะและในความหมายที่ทัศนะของจุมฮูรที่จุมฮูรได้บอกนี่ก็คืออะไรฮะนบีคือคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้แต่งตั้งให้เป็นนบีแต่ไม่ได้ใช้ให้ทำการเผยแพร่ ส่วนรอซูลคือคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้แต่งตั้งมานะแล้วก็ใช้ให้ทำการเผยแพร่นะอีกความหมายหนึ่งที่บรรดาอุลามะได้บอกว่าเป็นความหมายที่อะไรครับใกล้เคียงเหมือนกันก็คือนบีคือคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้แต่งตั้งให้เป็นนบีแล้วให้ใช้ชะรีอะห์ใช้บทบัญญัติของ คนก่อนของรอซูลคนก่อน ซึ่งแล้วรอซูลเนี่ยรอซูลคือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แต่งตั้งให้ เป็นรอซูลก็คือรอซูลก็คือคนที่ได้รับบทบัญญัติคือได้รับคัมภีร์ได้รับชะรีอะห์มาส่วนนบีเนี่ยไม่ได้รับบทบัญญัติมาแต่ว่าให้ทำการเผยแพร่บนบทบัญญัติของ รอซูลคนก่อนเพราะฉะนั้นทั้งสองความหมายนี้เนี่ยมีบรรดาอุลามะได้กล่าวไว้ถึงความหมายของ รอซูลเลยเพราะฉะนั้นทุกๆนบีคือรอซูลเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาเลือกนบีเนี่ยเลือกมาจากสามัญชนธรรมดาและเลือกรอซูลก็คือเลือกมาจากบรรดานบีเพราะฉะนั้นบรรดานบีก็คืออัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงบรรดานบีก็คือครอบคลุมถึงบรรดารอซูลด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ได้เชื่อฟังอัลลอฮ์ปฏิบัติตามแนวทางของอัลลอฮ์และรอซูลนั้นเขาจะได้อยู่กับอะไรฮะผู้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานความโปรดปรานให้กับพวกเขาคือบรรดานบี วัสซิดดีกีนซิดดีกคือบรรดาคนที่ยึดมั่นสัจจริงนะคนที่ไปถึงระดับนี้ได้คือคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คือที่เขาได้ยึดมั่นในแนวทางของอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างจริงจังและคนแรกของบรรดาซิดดีกก็คือท่านอบูบักรอัสซิดดีกวะชูฮะดะ บรรดาคนที่อะไรฮะบรรดาคนที่ ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือคนที่ได้ตายชะฮีดอยู่กับบรรดาคนที่ตายชะฮีดมีบางทัศนะของบรรดาอุลามะได้บอกว่าคำว่าชุฮะดะคำว่า ชะฮีดนั้นเนี่ยครอบคลุมถึงชะฮีดที่เป็นการเป็นชะฮีดในสนามรบแล้วก็ครอบคลุมถึงบรรดาผู้รู้อะห์ลุลอิลม์เพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าชะฮิดัลลอฮุอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลาฮุวะวัลมะลาอิกะฮ์วะอุลุลอิลม์กออิมัมบิลกิสต อัลลอฮฺตะอาลาได้ใช้คำว่าชะฮีดะอัลลอฮฺได้ยืนยันให้เป็นพยานนะให้เป็นคนที่อะไรฮะมีเป็นชะฮีดยืนยันเพราะนั้นมันหนึ่งในความหมายของชูฮะดะก็คืออะห์ลุลอิลม์คือบรรดาผู้รู้ นะวัสซอลิฮีนและบรรดาคนที่เป็นคนดีๆทั้งหลายวะฮะซูนาอูลาอิกะรอฟีกอและบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรฮะเป็นเพื่อนเป็นคู่ที่ดี ก็คืออะไรรอฟีกคือคนที่แปลว่าเพื่อนนะครับแปลว่าคนที่อยู่คู่กันเพราะฉะนั้นการที่เราได้ไปอยู่ร่วมกับบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยบรรดานบี บรรดาชาวซิดดีกบรรดาชุฮะดะและบรรดาคนดีๆบรรดา ซอลิฮีนคนเหล่านี้เนี่ยวะฮะซุนาอุลาอิกะรอฟีกอแบบนี้เนี่ยคือเป็นการคบที่ดีมากเพราะฉะนั้นในเมื่อ ในสวงสวรรค์เนี่ยเราจะได้ไปอยู่ร่วมกับคนเหล่านี้เนี่ยมีความหวังด้วยกับการที่เราเชื่อฟังอัลเลาะห์เชื่อฟังรอซูลเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยพี่น้องเราพยายามที่จะยึดมั่นในแบบอย่างท่านนบีแล้วก็พยายามที่จะดูแนวทางที่เราจะได้เป็นซิดดีกเราจะได้ขึ้นไปสู่ขั้นของการเป็นซิดดีกมีความมั่นคงมีความหนักแน่นในการยืนหยัดศาสนาว่าชูฮะดะ และจะเป็นคนที่ ชะฮีดคนที่อยู่ในอะไรฮะเป็นคนที่อยู่ในสมรภูมิเสียชีวิตในสมรภูมิคนที่ตายชะฮีดวัสซอลิฮีนและเป็นคนที่ ตายชะฮีดและเป็นคนที่เป็นคนดีๆนะและเหล่านี้แหละคนเหล่านี้แหละคือเป็นรอฟีกที่ดีมาก ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยซาลิกัลฟัฎลุมินัลลอฮ์ วะกะฟาบิลลาฮิอะลีมา ดังเหล่านี้เนี่ยคือความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกะฟาบิลลาฮิอะลีมา สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกะฟาบิลลาฮิอะลีมาและถือเป็นการพอเพียงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่มีความรู้ ซาลิกัลฟัฎลุมินัลลอฮ์ วะกะฟาบิลลาฮิอะลีมาถือพอเพียงแล้วนะพี่น้องที่เราได้มีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ รู้เพราะฉะนั้นพี่น้องอันนี้เป็นหนึ่งในซิฟัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ กล่าวให้กับเราก็คือซิฟะตุลอิลม์ การที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงรู้ ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้กับคนที่อยู่ในระดับของบรรดานบีและบรรดาซิดดีกและบรรดาชุฮะดะและก็บรรดาคนดีนะและขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เราได้เป็นหนึ่งในบุคคลที่ไปอยู่กับบรรดาคนเหล่านี้อยู่กับบรรดาคนที่เป็นบรรดานบีบรรดาซิดดีกบรรดาชุฮะดะบรรดาแล้วก็บรรดาคนที่ซอเลห์นะดังที่บรรดาอุลามะได้บอกเราว่าฟะตะชับบะฮูอิลลัมตะกูนูมิสละฮุมอินนัตตัชบีฮะบิลกิรามิฟะลาฮูจงพยายามทำให้เหมือนถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่สามารถที่จะเหมือนพวกเขาได้ เพราะว่าแท้จริงการที่เราได้พยายามที่ทำให้เหมือนกับ บินกิรอมกับคนที่มีเกียรตินั้น ถือเป็นความสำเร็จเป็นชัยชนะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะอินชาอัลลอฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์